สวัสดีครับ ก็เจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ ผมเสือนะครับจากช่องเสือไรเดอร์นะครับ ต่อเนื่องจาก อี พี สิบสอง ที่เพิ่งปล่อยไปไม่นานนี้นะครับ เรื่องของไส้กรองปั๊มติ๊กที่มันตันนั่นเองนะครับ ผมคิดว่าก็มีหลายคนสงสัยเหมือนผมมาแหละว่า ราคามันสามร้อยเจ็ดสิบกว่าบาทนะครับทำไมมันถึงมีราคาสูงกับของชิ้นนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูคำตอบนะครับ ก็อาจจะพอใจสำหรับบางคนหรือไม่พอใจสำหรับบางคนก็แล้วแต่นะครับ โอเค เรามาดูกันนะครับ อันนี้คือกรองปั๊มติ๊กที่เราเปลี่ยนไป นะครับ นี่คือของเดิมที่มากับรถ ผมทำการชำแหละเรียบร้อยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นงานเสียเวลานะครับ กลิ่นมันเน่ามากเลย มันไม่ใช่กลิ่นเบนซินนะ มันกลิ่นแบบเน่าเลยนะครับ เพราะว่ามันมีสิ่งสกปรกติดนั่นเองนะครับ เราลองมาดูกันว่ามันทำงานยังไงเนาะ แล้วมันทำไมถึงราคาแพงอะนะครับ ผมผ่ามาแล้วเจอเรียบร้อยนะครับนี่เรียบร้อย หลักการมันก็ง่ายๆ ตรงนี้ต่อกับปั๊มติ๊ก ตูดปั๊มติ๊กนะครับ ปั๊มติ๊กมันจะดูดผ่านตัวนี้นั่นแหละนะครับ ท่อนี้ก็มาทะลุด้านใน ด้านในนี่จะเป็นโครงแข็งนะครับ ทะลุด้านในเนี่ย แล้วตัวนี้จะปิดอยู่อย่างนี้ ตลอดทั้งชิ้นเลยนะครับ มันก็จะดูดเกิดแรงดูดจากตรงกลางอะเนาะนะครับ ตรงกลางของไส้ แต่มันก็เป็นด้านริมนึกออกปะริมหนึ่ง พอทีนี้ ตรงนี้เกิดแรงดูดมหาศาลถูกปะถ้าเป็นกองใหม่ๆนึกไปพร้อมๆนะนะ หลับตาคิดไปพร้อมกัน กองใหม่ๆเกิดแรงดูดมหาศาลเลย แต่มันจะเกิดจากดูดจุดเดียวก่อนครับ มันจะไม่ได้ไปทั่วเนาะ เออ แล้วทีนี้พอมันเริ่มตันก็จะตันจากตรงนี้แหละนะครับ ตันจากแถวๆรูนี้แหละ แล้วก็ค่อยๆลามไป เพราะว่าพอตรงนี้มันดูดไม่เข้า ถูกปะแรงดูดมันก็จะถูกกระจายไปจุดอื่นนะครับ มันจะเริ่มดำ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 ไปทั้งตัวนะครับ ทีนี้ พอมัน มันตันแล้วแบบเนี้ยนะครับ มันตันแล้ว จริงๆมันก็ยังดูดได้ แต่นึกออกไหมปั๊มติ๊กมันต้องใช้แรงดัน มันดูดมหาศาลมากเพื่อจะไปพ่นให้หัวฉีดเป็นฝอย ทีนี้พออ่ามันเกิดการดูดที่ติดขัดนะครับ แรงดันในท่อเชื้อเพลิงของเรา มันจะตก พอแรงดันตกปุ๊บเนี่ย ในรอบที่เครื่องยนต์ที่สูงนะครับ ก็อาจจะทำให้รถสะดุดวิ่งได้ไม่เต็มที่ท้ายไม่เดิน มีมีผลนะกับของแบบนี้ บางทีเราไปไล่อย่างอื่น เราไม่ได้มาดูตั้งแต่ต้นทางนะครับ อินเทคอากาศส่วนหนึ่ง อินเทคเชื้อเพลิงล่ะนะครับ เราดูหรือยังนะครับ ก็ต้องมาดูตรงนี้อีก ก็ พอมันเริ่มตันปุ๊บ ก็อย่างที่บอกน้ำมันเขาจะฉีดได้ไม่เต็มที่ รถก็จะมีปัญหาสะดุด แล้วก็ พอมันดูดไม่ได้นะครับ ก็จบ ปั๊มติ๊กก็จะทำงานหนักเพื่อพยายามจะดูดน้ำมันนะเนาะ จนปั๊มติ๊กน็อกไปเลยนะก็เสีย อ่ะ แล้วเรามาดูด้านในทำไมมันถึงราคา สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ราคานี้มันคุ้มไหมคุ้มไหม คุ้มค่าไหม อันดับแรกเลยเราคงต้องพูดกันก่อนว่าเราไม่มีทางทำของแบบนี้ได้เองนะครับ มันใช้เทคโนโลยีใช้นวัตกรรมนะครับ มันเป็นค่าเทคโนโลยีค่านวัตกรรมอันดับแรกนะ ค่าสมองนั่นเอง ต่อไปก็คือวัสดุ วัสดุนะครับ แล้วก็การวางเขาเรียกเลย เอ่อ การวาง ชิ้นส่วนต่างๆนะครับ อันนี้คือ ผ้าตะข่ายไนล่อน ผ้าตะข่ายไนล่อน ไนล่อนจะไม่ใช่เนื้อผ้านะครับ มันจะเป็นเหมือนพลาสติก เป็นตะข่ายไนล่อน นะครับ ใครนึกไม่ออกลองนึกถึงมุ้งลวดสมัยใหม่ที่เป็นยางๆเหมือนพลาสติกนั่นแหละจะเป็นไนล่อนประมาณอย่างนั้น แต่ว่าเกรดอะไรเงี้ยจะคนละแบบส่วนผสมจะคนละอย่าง อันนี้คือแช่ในถังน้ำมัน แล้วก็ทนต่อการกัดกร่อนของ อี แปดห้า นะครับ เพราะว่าตัวนี้ยังเป็นตัวที่การันตีว่าทนต่อการกัดกร่อนของ อี แปดห้า ได้ใช้ อี แปดห้า ได้นั่นเอง อ่ะ อันนี้คือชั้นนอกสุดผ้าตะข่ายไนล่อน ที่ห่ออยู่นะครับนี่ ต่อมาเข้ามาชั้นด้านในมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ ลักษณะอย่างนี้แหละครับ ชั้นด้านในจะเป็นอย่างนี้ นะครับ มันจะเป็นผ้า ชึบ มันจะเป็นผ้านะครับ ลักษณะเหมือนเนื้อสำลีเลย นะครับ เหมือนเนื้อสำลีเหมือนผ้ากำมะหยี่อะไรอย่างนั้นเลย เนื้ออย่างนั้นเลย ละเอียดมากนะครับ ทับซ้อนกันอยู่หลายชั้น สิ่งที่เราเห็นด้วยตาด้านนอกเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ จับไปมันนิ่มๆ จริงๆแล้วมันถูกทับซ้อนกันครับ หลายชั้นมาก นี่ กางให้ดูเห็นปะ นะครับ มีทั้งหมดนับด้วยตาคร่าวๆนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดชั้น เจ็ดชั้น ชั้นสุดท้ายชั้นที่เจ็ดด้านในเนี่ยจะเป็นผ้าตะข่าย เนื้อผ้าตะข่ายเลย ที่จะไม่เหมือนเนื้อสำลีละ จะอาจจะเป็นเนื้อผ้าตะข่ายเลยครับ อยู่ด้านในสุดนะครับ ก่อนที่จะเข้ามาที่ตัว จุดดูดของศูนย์กลางของตัวดูดเข้าไปปั๊มติ๊ก นะครับ เพื่อไม่ให้ผมคิดว่าเพื่อไม่ให้เศษของเส้นใยต่างๆหลุดเข้าไปด้วย นะครับ ก็ มันเป็นเส้นเหมือนเส้นใยสังเคราะห์จะพูดว่าเป็นผ้าก็ไม่ได้นะครับ เนี่ย มันจะเป็นขนๆนะครับ ก็นั่นแหละ นี่แหละ พอมันตันปุ๊บอะด้วยความที่มันก็กองอนูเล็กอยู่แล้ว พอมันตันอะคุณก็คิดดูว่ามันต้องเล็กแค่ไหนมันถึงจะตัน พอมันตันปุ๊บมันก็จะดูดไม่ได้ ยังไงก็ดูดไม่ได้ เพราะมันติดอยู่อย่างเงี้ย เป็นแผงเลย แล้วมันติดเข้าไปทุกชั้น หลุดชั้นนอกมาเข้าไปติดด้านชั้นในอีก ไอ้รถคนที่เป็นเหมือนผมเนี่ยที่แบบออกอาการชัดแล้วคือ คือคุณไม่ไหวแล้วจริงๆนะ มัน มันตันถึงด้านในแล้วนะครับ ยังไงก็ต้องเปลี่ยน ถ้าไม่เปลี่ยนเนี่ยคือเตรียมเงินเสียเงินเป็นหลักพันได้เลย คุณต้องรื้อปั๊มติ๊กแล้วทีเนี้ยนะครับ คุณต้องเปลี่ยนปั๊มติ๊ก เลือกเอา สามร้อย หรือหลักพันนะครับ แล้วก็ถ้าเข้าศูนย์น่ะ ผมคิดว่าถ้าคนที่เอารถเข้าศูนย์แบบเช็คระยะ หนึ่งพัน โล สี่พัน โล อ่า ใช่ป่าวะ ระยะแรกมัน หนึ่งพัน โลนะ ระยะต่อไป สี่พัน โล ระยะต่อไป แปดพัน โล ระยะต่อไป หมื่นสองพัน โลเงี้ย เช็คไปตามระยะ ส่วนใหญ่ก็จะโดนเปลี่ยนเจ้าเนี่ยประมาณระยะ สองหมื่นสี่พัน โล นะครับ ตามประกันศูนย์น่ะนะครับ แต่บางศูนย์ก็ไม่เปลี่ยนนะ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ ผมคิดว่าบางศูนย์ก็ไม่เปลี่ยน เพราะศูนย์ที่ผมไปดูอะไรมา ดันไม่มีอ่ะ คิดดูดิ แล้วถ้ารถไทยวิ่งถึง สองหมื่น กว่าโล สามหมื่น โล แล้วมันอยู่ในระยะที่ต้องเปลี่ยนอ่ะ แล้วเขาจะเปลี่ยนยังไงในเมื่อมันไม่มีของสต็อก แล้วถ้า เขาบอกว่าอ่ะโอเค ลูกค้าต้องทิ้งรถไว้ สองสาม วัน เป็นคุณคุณจะทิ้งรถไว้ไหม เพราะรถเราทำหากินเนาะ เออ อันนี้ก็ต้องว่ากันตามไป ตามตรงไปนะครับ บางทีเราก็ต้องสั่งจองอะไร อย่างที่ อย่างเช่นถ้ามันไม่มีอ่ะ ผมก็ถามแล้วถ้ามันไม่มีทำยังไง เขาบอกว่าต้องสั่งเบิกประมาณ สามถึงสี่ วันนะครับ ถึงจะได้ของ อันนี้ในกรุงเทพนะ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ลองเช็คกันดูนะครับ แล้วก็สั่งอะไรล่วงหน้าก็ได้ ถ้าหาไม่ได้ก็ต้องสั่งศูนย์ล่วงหน้าแหละนะครับ แนะนำให้ซื้อกับศูนย์จะได้แท้แน่นอนเนาะ ซื้อข้างนอกบางทีมันแบบคุณไปเจอ โอ อี เอ็ม แล้วคุณดูไม่ออกแยกไม่ออกก็จบ ก็เท่ากับคุณซื้อของปลอมของเทียมในราคาศูนย์เลยนะครับ อาจจะถูกกว่าราคาศูนย์นิดนึงแหละ แต่คุณก็ได้ของที่ไม่ใช่ของแท้ ของแท้มันคือของศูนย์เท่านั้นนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับกรองเชื้อเพลิงนะครับ ใครจะซื้อเทียมก็ลองคิดดูแท้ยังขนาดนี้เลยเนี่ย นะครับ ผมคิดว่ามันเป็นค่าวัตถุดิบค่าเทคโนโลยีนะครับ แล้วก็ ความที่เขาต้อง อ่ายังไงอะจัดองค์ประกอบให้มันละเอียดขนาดนี้นะครับ มันเป็นจุดเริ่มต้น ของกระบวนการ เครื่องยนต์สันดาปนะครับ ถ้าน้ำมันไม่สะอาดน้ำมันไม่ดีนะครับ ก็จบเครื่องยนต์ก็จบเพราะมันเป็นหัวฉีดด้วยเนาะรุ่นใหม่ๆถ้า ผ่านตรงนี้ไปได้ มีอะไรหลุดจากตรงนี้ไปได้ มันก็ไปอยู่ที่หัวฉีดแล้วนะครับ แล้วหัวฉีดก็จะเสียไปด้วยนะ หัวฉีดก็หลายตังค์นะครับ ก็ลองคิดดูกันดีๆ ชั่งใจกันดีๆนะครับ ก็ค่าแรงหนึ่งวันแล้วกัน ประมาณค่าแรงขั้นต่ำหนึ่งวันเลยนะครับ แต่มันไม่ได้เปลี่ยนกันบ่อยๆนะ สองสามหมื่นโลนะครับ สำหรับวันนี้เสือไรเดอร์ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ